ก็ตัดเข้ามาทริปที่2นะฮะ ทีมงาน service ของเรานะคุณภาพทีมงานคุณภาพนะครบครัน มีอยู่คนเดียวเท่านั้นครับ คนเดียวเท่านั้น ที่จะดลบันดาลให้เครื่องยนต์นี่ ไปถึงระดับขั้นเทพนะฮะดูสภาพเครื่องนะ
เทพสีใสหรือเปล่า
ดูสภาพเครื่องนะนี่แหละที่จะกิน CBR 2 สูบนะ แต่ผมประทับใจอยู่อย่างเดียวนะรถคันนี้
หันออก
ช่างว่าอะไรนะ อะไร อ้าว ช่าง ผมชอบอยู่อย่างเดียวนะรถคันนี้ตั้งแต่ที่ดูมานะก็คือข้อความอะไรบางอย่างนะ ข้อความอะไรบางอย่าง โอ้นี่ช่างนี่สักยันต์ด้วยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะสักยันต์ด้วย รถล้มแล้วจะไม่เป็นไรนะเขาล้มมาบ่อยแล้ว ชอบอยู่อย่างเดียวนะก็คืออันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์อาจจะเป็นชื่อทีมงานของเขานะ อะไรเนี่ยโสตายลูกพระธาตุนะ โอ้ โสตายลูกพระธาตุ อ๋ออันนี้ก็มีนะอันนี้ก็มี
พุ่น
ทีมงานเลสซิ่งฮะเลสซิ่งโสตายลูกพระธาตุ
พุ่น มีพุ่นอีกรถช่างไปเบิ้งพุ่นรถช่าง รถช่างอะมีพุ่นน่ะ
อันนี้ก็เป็นรถของช่างนะช่าง
ช่างมันเถอะ
นะช่างเมื่อกี้ช่าง ออกน่าจะออกมาจากค่ายหรือสังกัดเดียวกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง โสตายลูกพระธาตุอ๋อเขาเป็นเจ้าของอู่นะ ทีมงาน service คุณภาพ โสตายลูกพระธาตุมีปัญหาด้านเครื่องยนต์หรือว่าเครื่องยนต์ไม่แรง บิดไม่ได้ดังใจติดต่อได้ทีมงานโสตายลูกพระธาตุ นะฮะแล้ว ท่านจะได้ความประทับใจ ในรอบ หรือว่าอัตราการเร่งของรถของท่าน ขอเรียนเชิญได้ที่ โสตายเลสซิ่ง